สวัสดีค่ะ พี่น้องวรินญาพาลุยค่ะ นี่ก็พาพี่พาน้องเข้าป่าแล้วจ้า หลังจากที่ไปเที่ยว หาเลาะเบิ่งของสวยๆงามๆมื้อนี้ก็เข้าป่าแล้วจ้า จะพาพี่น้อง หาเบิ่งเห็ดว่าสิมีให้เก็บบ่กันจ้าสิมีให้เฮานี่บ่แต่ว่าฝนก็ห่างๆแล้วจ้ะพี่น้อง ฝนห่างๆแล้วไอ้เริ่มแห้งแล้วจ้าแต่ว่าบ่รู้ว่าสิมีบ่จ้ะพาพี่น้องมาจ้ะป่าเห็ดตับเต่าเฮาอือวรินญาก็พอแล้วเด้อจ้ะนี่ดอกหนึงจ้ะดอกกำลังพอแกงเลยจ้ะนี่บ่มีคนมาเขาก็ได้กินจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้แล้วหนึ่งดอกจ้ะหากับวรินญาจ้าสิได้แกงบ่อีกดอกจ้าดึงดอก อีกดอกจ้า ดอกบ่ใหญ่ปานใดจ้าลองพอแกงนี่อีกดอกจ้า มันแห้งจ้ะมันเลยบ่ใหญ่ฝนตกใส่สิดอกบ่ง่ายเลยล่ะจ้ะอีกสามจ้าสามดอกพอได้เก็บได้แกงจ้ะนี่อีกจ้าทางนี้อีกดอกโอ้หัวสักจ้ะต้มหัวสักเลยหากันอีกจ้าดอกจ้าพี่น้องน้องข้าวแกงจ้ะโอ้แห่เติบอยู่จ้ะดอกจ้าก็ได้เก็บได้แกงอยู่จ้ะเนี่ยกันต่อจ้าดอกนี้จ้ะพี่น้องโอ้ดีอยู่ทางไหนเนี่ยจ้าดอกบักไงโอ้ยไปเห็นนี่จ้ะโอ้ขาโอ้พี่น้องพุทธจ้ะขาไหม ง่ายเลยจ้ะ ได้แกงแล้วจ้ะมื้อนี้ได้แกงแล้ว จ้าพี่น้องนี่ก็ เริ่มห่างแล้วจ้ะเห็ด ฝนบ่ตกจ้ะ ฝนตกพุ่นละจังสิได้กินใหม่ ได้แกงหนึ่งพอดีจ้ะนี่ ดอกนี่ ดอกใหญ่ๆอันนี้ หมู่บ่เห็น คนบ่เห็นก็ได้แกง จ้ะได้แกงหนึ่ง มื้อนี้วรินญาสิมาแกงพี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะนี่ ตับเต่า เก็บมาได้แกงหนึ่งพอดีละมั้ง ล้างน้ำวรินญาก็สิต้มน้ำออกก่อนน้ำหนึ่งจ้ะจังสิแกง ไปเบิ่งกันจ้า จ้าพี่น้อง หม้อฟดแล้วเราก็ใส่ เกลือจักหน่อยจ้ะ ใส่เกลือหน่อย ใส่เครื่องลงไปจ้ะ ใส่เครื่องลงไป ใส่พริกลงไป นี่จ้ะ เห็ดที่เราต้มเราต้องต้มน้ำมันทิ้ง ต้มน้ำมันทิ้งน้ำหนึ่งจ้ะ เราจังมาแกงมันจังบ่มีกลิ่นจ้ะพี่น้อง สูตรปริญญา จังบ่มีกลิ่น สำหรับเครื่องเขาบ่มีหยังหลายจ้ะนี่มี ปริญญาใส่ผักตำนินใส่ผักอีตูจ้ะ เครื่องมัน แกงก็ได้ประมาณนี้จ้ะ จ้ารอเบิ่งตอนเสร็จ จ้า ปรุงแซ่บนัวแล้วแล้วเราก็เอาผัก อีตูลงไปจ้ะ ตูลงไปเพิ่มความหอมจ้ะ โอ้ตาแซ่บจ้ะพี่น้อง น่าอร่อยจ้ะ เสร็จแล้ว แกงเห็ดตับเต่าเรา ไปแซ่บๆน้ำกันจ้านี่กำลัง เสร็จเรียบร้อยเรามาเสิร์ฟใส่ถ้วยจ้ะนี่รสชาติ แกงเห็ดตับเต่าของปริญญาจ้านี่ ได้แกงหนึ่งจ้าเมื่อใดอยากเราก็ไปหาเก็บละจ้ะแต่ช่วงนี้มันก็สิห่างๆเพราะว่าฝนมัน เซาตกแล้ว จ้ะแต่ก็พอได้เก็บได้แกงจ้ะ เก็บได้แกงได้กินเขาเนี่ยล่ะ บ่ได้ซื้อจ้ะ โอ้สีสันชวนรับประทานเลยจ้ะ โอ้ได้ถ้วยบักใหญ่จ้ะ จ้ามื้อนี้วรินญามาเฮ็ดวิธีแกงให้พี่น้องเบิ่งจ้า สีสันชวนรับประทานเลยจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องในเด้อจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามวรินญาพาลุยมาแกงให้พี่ให้น้องเบิ่ง คลิปนี้ก็ไปส่ำนี้ก่อนจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ